มามา มาโอ้ได้เวลาเอาลูกชายออกแล้วค่ะสวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่านะคะ ได้เวลาเอาลูกชายออก เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าพาเบิ่ง เออเดี๋ยวออกอยู่ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยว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 แม่เสียออกอยู่นะ อย่าพา โตนะมันดื้อกว่าหมู่ โตต้องใส่โซ่ซะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หิวอ้นเตะออกขนาดเตะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอย่าเฝ้าไร อยู่ดีๆที่ล่ะเนี่ย เบิ่ง <laughs> บักหัวดื้อ เบิ่ง เบิ่งลาเบิ่ง เบิ่งแม่เสียออกเบิ่งเบิ่งสิจันชายนี่เขาอยู่ดี อยู่ดีอยู่ดี เดี๋ยวสิเอาเอาออกสิพาเอาออกสิพาไปเรียนสิพาไปเรียนเรียนสิพาไปเรียนเรียน เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งท้ายนี่เขากันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยบังอยู่ดีอยู่ดี เดี๋ยว โอ้ยสิแม่นเดือ มันกันนะ มันสิบ่อันนี้มันสิบ่อยู่นี่ แล้วเอาขาออกมา ขาออกขาออกเอา ขาออกเออ อย่าเลียนแห้งเลยเด้อ แม่สิล่ม เดี๋ยวอย่าเฝ้า เดี๋ยว <laughs> อย่าเฝ้าเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเฝ้า เดี๋ยวคอยไปลูกคอยไปเดี๋ยวคอยไป พี่มาพี่มาพี่มาพี่ ดูดิ อันนี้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  ดูกัน เต้ก็ไปละเต้ขาน้องนี่เต้ อยู่ที่นี่ เดี๋ยว โอ๊ย ให้มันบ้าแลนหัน เต้ เต้ไปเต้พาน้องไป เต้พาน้องไป อย่าแลน อย่าแลนอย่าแลนอย่าสิล้ม เหนียว โอ้ยจะแม่นพาแลนแต่เช้า พาลูกชายออกอยู่ออกเกี่ยวแต่เช้าพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวไปเยี่ยวใส่รถเพิ่นที่ล่ะ พาลูกชายออกขี่ออกเหี่ยว เพิ่นนั่น ปวดฉี่ยามมื้อเช้าต้องพาออกค่ะพาออกยามเช้า นายเต้ก็มานำ มาพี่อย่าไปพ้น อย่าไปพ้นมาพี่ อาเต้เต้ก็ไปนำ จะแม่นพาแม่แม่นคัก ออกแลนยามมื้อเช้าค่ะออกกำลังกาย <laughs> พาลูกชายออกแลนยามมื้อเช้ากับลูกชายเต้ เออมื้อนี้มื้อนี้สิได้พาไปจัดการอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ พานายเต้ไปนำมื้อนี้ เต้ก็สิไปเต้สิไปเที่ยวไสมื้อนี้หืม เต้ไปเที่ยวไส เต้สิไปเสริมความหล่อ <laughs> อะเต้สิไปเสริมความหล่ออะรอรอรออะรอหลายนี่รอหลายนี่ อะอะอะ น่ะน่ะ น่ะ น่ะ โอ้ยอันคุณชายดื้อนี่ จะแม่นเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆ ดมนี่หยังล่ะ อืม หยังล่ะลูกหืมหืมคุณชายผู้นี่ข่อยจังรอนี่ นั่งเฉยนี่นั่งเฉยนี่บ่ดื้อบ่มึนนี่ คุณชายนั่นก็จะไปนั่งบัดนี้ อืม ที่ละค่ะตื่นเช้าขึ้นมากับเพิ่นก็ อยากออกแลนเนาะค่ะต้องเอาเพิ่นออกมาแลนมาขี่มาเหี่ยว ก่อนที่ได้ไป เฮ็ดงานก็ต้องได้เอาลูกชายมาขี่มาเหี่ยวซะก่อนบ่ฉะนั้นแล้วมันท้องพี่น้อง ไปไกลแท้บัดนี้ พาลูกชายย่างจะข้าวก่อนค่ะ กลับกลับฮะกลับกลับกลับ บ่ไหวบ่ไหวฝุ่นข้างหน้าฝุ่นมีไก่ค่ะ บ่ไหว ต้องเอาไอ้เสียลายกลับพ่อไก่พ่อไก่ พ่อไก่ต้องเอาไอ้เสียลายกลับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิลากไก่ให้แม่ยายต้อย เดี๋ยวสิลากไก่ มานี่เจ๊เจ๊ เจ๊ มานี่ โอ้
อ้าพาลูกชายมาเลาะขี่ สิกินรถบ่ลูกอ่ะเชิญเชิญค่ะ เชิญ
บังคับ
มาหับค่ะมาหับ
โอ้ย
เอาไปกันนะค่ะ
ไปยางนะพ่อใหญ่
พูนไปพูนกันนะคะ
โอ้ย
จะเข้าจะเข้า
ไปแล้วไปแล้ว อะไร นายเต้ จะไปน้ำมูนี่กัน ลูกชายคอยจะไปน้ำ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายพี่นะบ๊ายบาย
นายเต้เพิ่นเห็นรถเพิ่นขี่รถ มาได้ อยากขึ้นไปน้ำ
เอาขึ้นที่ล่ะขึ้นลงมึงเอาขึ้นนั่งรถมันนั่งรถน้ำพอมันดิเจ้าก็พาขึ้นที่ล่ะ ไป
ขึ้นหาขามสิลม นี่ขึ้นไปใส่ละมันลูก
เอาพามันนั่งเมืองบ่ขี่ก็ได้หรอก
ลูกชายลูกชายสินั่งขั้ว
มันเป็นจังไดแน่ล่ะ
ไป อันสิได้เอาไปโรงพยาบาล
เอาขึ้นขึ้นมั่งขึ้นมั่งมามานั่นเว้ยหัวจักเธอไปน้องละ
อ่ะเกินเกิน เกินแล้ว
หัวจักเธอให้พร้อม
ฮะ เธอไปนอนละ
ว่าธรรมดาที่เยียดีเธอไปแม่ต้อยครับน้องน้องหิว
นี่แน่ละ
เอาขึ้นขึ้นลูกขึ้นนั่นโอ้ย
เกิน เกินด้วย เกินด้วย เกินด้วย
มาหาหูจักว่าคนพุ่นเด้อค่ะพุ่นหูจักเถิบให้พร้อมนั่นโอ้ยสามัคคีเป็นที่หนึ่งเลยค่ะทั้งคนทั้งหมา
เกินด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะท้ายหัวไปเนี่ย
ทั้งคนทั้งหมาจ้าพุ่นอ่ะพุ่นแล้วมาแล้วมา
ท้ายหัวไปก่อนเนี่ย พาลูกชายขี่รถละ
นั่งให้ดีนะบักลาอย่าขาหลูปอง
คอยขี่ไปหอนหันก็ไปพอไก่ก้นมันสิย่านมันลงมันมาคอยจูงกลับ ว้าบ๊ายบาย อันจูงไปหอนหันว่าจูงไปหอนไปพอไก่อยู่หันบันข่อยย่านมันไป
มาแล้วค่ะรถแก่หมา ใจเสียให้รางวัลแม่ต้อยก็ไปเที่ยวกับมาเด้อ
ขออีกขอเกี่ยวกับพี่น้องเป็นน้ำความกะที่กับพี่น้องเป็นที่ความกะที่ ทางป่าป่าทางยาก มีหลายอันหลายอย่างหลายแนว พอลุงแม่ป่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ออกมาบ่ทวงบ่ท่านก็บอก
ดูน่ะ
ไป
ลูกบอกหลานออกมา
ป้าบ้านเฮา
ฟัง
เข้าบ้านค่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไป
เป็นผ้าเป็นเสียมเป็นขวดเด้อครับเด้อเสียมคนเสียมคนเสียมหน่อยเสียมใหญ่
หลาย
เสียมบักโจกครับบักโจกบักโจกน้ำเสียมน้ำ
จ้าจ้า
เอาหัวต่ำ
ได้มาค่ะให้ เอฟ ซี เบิ่งความหนาฮักของน้องหิวน้องเต้ค่ะมาลงมาลูกมาลงมา
อ่ะลงลูกลงลงเอาลงผู้ละคน
ลง
ลงผู้ละเดียว
ลง คนนี้หันบ่ได้
เอา
หันบ่ได้เอาถอย
เอาถอยดากลง
เอาลงลูกลงโอ้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ ใจเย็น ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นใจเย็น
โอ้สิได้หาแนวห้องเดี๋ยวนี้ มาละ
ใจเย็นใจเย็น
มาลงมา
ใจเย็น
เว้ยพาลูกชายไปทั่ว
สามัคคีเป็นที่หนึ่ง
พาลูกชายไปทั่วมาเอ้ยใจเย็นไอ้โอ้ย
สามัคคีเป็นที่หนึ่ง แหมดีใจไรเฮ้ยเฮ้ย
อย่า อย่าหยอกไอ้
เฮ้ย
ไอ้สิจะให้เฮ้ย
ยาว
พอแล้วไปไปไปเข้าบ้าน
ป้า
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน
ป้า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 เมื่อเมื่อพอพอแล้วจับรถแล้ว
นะ
พอแล้ว
มันยังสิไม่ขึ้นอีกด้วยนะ เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านพอแล้วบัดนี้ เอาละท่านนี่ ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เอาละมีแห้งแล้วไป
จะหยอกไอ้ ไอ้สิจะให้
มีแห้งแล้วมีแห้งแล้ว
เข้าบ้านเข้าเข้าบ้านโอ้ไรหนูโอ้
ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่
มันมาไล่
ได้บ่
ไปที่ดีแลน ไล่บ่ได้ซ้ำไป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 เอาเฮียน
เขาพูดได้ละ
มามามาเด้มา มาเนาะเข้าบ้านเนาะ
เขาพูดได้ละเจ๊
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ได้ละเจ๊
บอกว่าเข้าบ้านกับหูจักความพร้อมเด้คันใดไปเรียนแล้ว
เออขันนั้นอันนี้แล้วเอ้ย หนูมาเจ้าหนูบ้า
เต้มาเต้ เต้ เต้เต้
ไปลาไปเข้าบ้านลูกไป
มาเข้าบ้านน้ำนองเอาไว้
ไปหาม มามามา
เต้ เอาเอาเต้มาเข้าฟันสิปล่อยเสือกอยู่
มามามา
เต้มาพี่ลูก
มา
พี่
พี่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 เร็วเร็วเร็ว
เจ๊ทั้งนี้
พี่ เจ๊เจ๊เร็ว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 เจ๊
มา
มาพอ
เจ๊มามามา
อ้าว หมอนี่
เจ๊
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เห็นอยู่เอาลูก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 มามามา
เร็ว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 
มาเร็ว
หมอนแก มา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 
ยังไง เออมามาเข้ามาเข้ามาพี่ มามาเออ เบิ้งเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวอย่าเฝ้า กบปล่อยเขาเฮียนละเพื่อนน่ะ โอ้เฮียออกเติบหย่อนอยู่เด้อ
ห่วยสร้าง เอาถอดหมดเลยบ่บาด
เอา
เฮ้อก็ยังว่าแล้ว
ตายแล้วบัด
รุดดีให้เว้ย
เออช่างมันถอดเดี๋ยวมาทายย่ำเดี๋ยวออกจะมามันต้องคุ้มสองคน
เออเออ เออเออเออเอา
ตรงอัน
เอาไปเยอะอ้วนแล้วมาซอยมาเลย
จ้ะ ฮะ
เอิ้นไปเยอะอ้วนมาเอาออกซอยแล้ว ยาว
มามามา มันมากก็สิหยอกอาย
อ้าว
เดี๋ยวเอาหนีออกให้จังหน่อยก่อน โอ้ยเตียนอย่าไปจุ่ม
ยาเนาะ
เอาเตียนจุ่มแล้วก็กินพร้อม
แก่เนาะมีแห้ง
เรียบร้อยจังหน่อยสีผ้าในเตะออกที่แบบให้ขังกินอาหาร พาไปแล่นเล่นกับมันกินเขา นาที พาละลูกชายควาย เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นั่นก็มาของความ จับหัวไม่นะ
อืม เรียบร้อยเย็นมาเนี่ย ค่ะสำหรับคลิปที่แม่ต้อยก็เสียไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพอกันกับแม่ต้อยไม่กับน้องหิวน้องเจไม่ค่ะ สวัสดีค่ะ กินนา